สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับวัดผาน้ำเที่ยงนะครับ
ใช่ค่ะ
มาดูลิง มาดูลิง
มาดูลิงค่ะ บุ๋มเอง นี่
บุ๋มเอง
นโม น้องฝน กาฟิลนะคะแล้วก็เมษา
เมษา
เมษากลัวลิงไหมเมษา
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ตัวใหญ่จังเลย
แต่พี่แซมกลัวไปจ้องตาลิง
จ้องตาลิงเลยเหรอ
จ้องตาลิงทำไม
เมษาของเหลมเมษา
ไหนขนม เอาเลี้ยงลิงหน่อยเร็ว ไปเร็ว
อ่ะหนู อย่ายื่นตังค์ก่อน เอาไปซื้อขนมมาให้ลิงเลยลูก ไปด้วยกัน
เดินนั่งรอ ลิงรอกินขนม อยากกินขนม โน่ระวังโน่ โน่ระวังนะโน่
ยกสูงยกสูงยกสูงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สู
เอาตัวใหญ่
ยกสูงสูง
ยกสูงสูงยกสูงสูง
ระวัง
พี่พี่มาพ่อ จับยกสูงเลย
เอาลิง
จับก่อนเลยบ่ต้องแล่น
วานวานวาน
บ่ต้องแล่น
อย่าวิ่ง
จับไปจับไปกินเลย
วานไปวานไป
บ่ต้องวานเราจับให้มันจับไปมือหั่นล่ะ
เหรอ
บ่ยังครับบ่ยัง บ่ต้องวิ่งบ่ต้องวิ่ง จับเลยจับ จับมัน บ่ต้องย่านมันบ่ต้องย่านมันบ่เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยังบ่ครับ
บ่เป็นหยังครับเจอกัน ส่งให้มันเลย ส่งให้มันโลดบ่เป็นหยัง อย่าไปเรียนอย่าไปถือเรียนทนนะขนม มันสิยากเลยปล่อยมันโลด
เอาวานเร็วๆกาฟิววานเร็วๆเนี่ยให้ตัวนี้หน่อย
เอามาถ่ายรูปพี่นะครับมาถ่ายดิถ่ายมันยังไปยังเป็น
เออเอาไป
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง บ่ต้องถอยบ่ต้องถอย
เออ
ครับบ่ต้องถอย
ไปสิ
มาถ่ายรูปเอาเลยไม่ บางคือยังไปครับยังมากลัวยังมากลัวยังกลัวให้เพิ่นถ่ายรูปให้ ยังบ่ไปยังไปไกลมึงยังไปไกลไปมึงไปอยู่กับญาติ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 
มาเร็วมาเลี้ยงเร็ว
บ่ยังบ่ยังบ่ยังจับไปเลย จับให้กินเลย
ฟิวเลี้ยงเลยฟิว
จับจับให้เลยโอ้ย
เดี๋ยวให้ตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวมันจองคู่เลยหันสิจองคู่เลย ถ่ายเอาเลยครับถ่ายเลย ไอ้ม้วนหน่อยนะครับม้วนหน่อยม้วนหน่
มันไล่บ่เนี่ย
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
บ่ไรครับได้ถือขนมแลนครับถือขนมแลนสิไรเอา บ่ไรกันไรญาติเอานะ
โอ้
ตัวหน่อย
มาเดี๋ยวจะถ่าย ให้
ฟิววานให้มันเดี๋ยว
จับ
เอาขนมให้ลิงด้วยค่ะ
มันบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังจับมันญาติ มันก็ญาติซื่อๆนี่ล่ะ
นี่นี่
โอ้ย
เออ
อย่าเรียนเด้ออย่าเรียนเด้อบ่ต้องเรียนเด้อ
หนูไม่ต้องเดินหนีเด้อ
บ่ต้องเรียนต้องอยู่บ่หยัง
จับกระจับ
โอ้บ่เป็นหยังเลยเนาะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังถือขนมเรียนนี่น่ะ
เอามาเนี่ยก็ให้
จับอยู่บ่จับอยู่
มันก็เหมือนกันเลยกันเนาะ เอา
เอามันหยาดกัน
มันยากครับตัวใหญ่ยากตัวน้อย
เอาไปเอามาอีกนะ ไปเอามาอีกนะ
ครับเรียนเด้อขนาดเจ้าหนูจะเรียนมันสิเรียนอะไรนะ
โอ้ มันจะวิ่งไล่เอามาอีกถังหนึ่งเดี๋ยว หมดแล้ว
จับไปทางจับทางไปจ้าเนาะจับไปทางไปจ้า
แบบค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้วหนู เออมาเธอหวานมา
ดูไว้บ้านไม่ไกล
เออหวาน
ไม่ไกล
หวานไปไกลๆมันจังไม่เกาะเราไหม
บ่ต้องว่านเดี๋ยวผมหลบ
โอ้จับดีได้เลย ไปไหม
ต้องวิ่ง
เด็กๆกรีดกัด
ไปหนีหนีหนีไปกินข้างล่างไม่ไป ไปกินข้างล่างเนาะ
เออ อย่าเล่นมีด เด็กๆกลัวด้วยค่ะ เอา
เอา
กัดกันแล้ว
เอาไปไปย่าไปไป เนี่ยพูดไม่ย่าพูด อย่าบอกไปย่า ไปย่าเนี่ย
เอาตัวนั้นมันเอาไว้อยู่ข้างมันเตียนะตัวนั้น
เออโอ้ยบุกตัวนะครับ
เอาเตี้ย
ย่ามันก็กิน
พูดน่ะเต็มค้างเลยพูดน่ะ
เดี๋ยวก็งานมา
โอ้
แก้มลิงแก้มลิง
แก้มลิง โอ้เอาไว้ในแก้มลิงเต็มเลยตัวตะกอนดูตัวนั้น
มันไอ้เก็บไว้จะกิน
เข้าเดี๋ยวออกมากินมันเอามากินข้าวเบิดนี่
หวานไปไกลๆไหม
ตัวหน่อยมันกินตัวหน่อยตัวใหญ่กินเบิด ตัวน้อยมันอยากยังไง
มันจะขึ้นไปหายายนั่นน่ะ เมษากลัวไหม
อยากลง
ฮะ ลงมาทำไมเดี๋ยวมันขี่คอเอาด้วยเนี่ย ฝนย่านบ่ฝนอ่ะ
ย่าน ลิงดื้อไม่ต้องลงหรอก
เออจะลงทำไมเนาะหนูเนาะ อะไร กินอะไรนะโน่กินอะไรโน่ไม่กล้าให้อาหารลิงเตะ
พี่โน่กลัวลิง
เออ โอ้ดูสิหน่อยเต็มเลยนะ กลัว ระวัง
ลิงปีนเขาอะลิงปีนเขา ลิงน้อย
<laughs> วันนี้น้องโน่พามาให้อาหารลิงนะคะ
ลิง หน่อยนะ
อยู่วัดบ้านผาน้ำเที่ยงค่ะ
ไปแล้ว นั่นน่ะลิงหน่อยปีนนู่นน่ะเห็น
เอา
นี่วัดบ้านผาน้ำเที่ยงนะคะ
มีลิงเจอคนละพวกกันด้วย มีลิงเจอคนละพวกกันด้วย
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว กาฟิวกาฟิวยานบ่กาฟิวอ่ะ
สนุกมากเลย ไม่
ฮะ
ไม่
เอาเทียมันขี่คอเด้
กลัว
กลัว
ถ้ามันขี่คอหนูกลัว
ฝนย่านบ่
ใช่
ฮะย่าน ฮะ
น้องไม่โตหรือเปล่า
นี่ค่ะ ลงมาจากหน้าผาเด้อค่ะ นี่ลงมาจากหุ่นเด้อค่ะ ลงมามาหากินอาหารอยู่ข้างล่าง
ตอนนั้นลิงตัวนั้นน่ะมันยิงแถวแล้วกะมันกะมาโดดรถ มันยิงแถว
เนี่ยลิงตัวนี้
ว่าบ่ได้นอนอยู่นี่
ตัวใหญ่แล้วมันจะกัดกันนะ
ฝั่งนู้นไม่มีเลยอะ
เออมันหายกันแล้ว
เห็นแต่อยู่ไกลๆบ่เคยอยู่ไกลปานนี้โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
มีตัวน้อยนั่นเด้แล้วบุ๋มตัวนั่นน่ะมันกำลัง
เห็นไหมครับ
มันกัดกัน
มันเก็บขนมไว้ใต้ข้างมันเนาะ เนาะ
<laughs> เต็มค้างเลย
เดี๋ยวก็ไปนั่งอ่ะว่า
โอ้ เออ
ครับข้างเป็นประเทศบันได
เปิดลูกเปิดตัวแย่ตัวนี้ไม่เหลือลูกสองคน
ไปครับไปไป ไปหนู เอามาให้อาหารลิงแค่นี้แหละ โน่กลัวแห้งแต่
แต่ว่า ถ้าลิงไม่มาหา
เฝ้าแลนเลยสิ
ไม่กัดเขาเขาก็ไม่กลัวนะ แต่ว่า
บุมกลัวไหมล่ะบุม ฮะ
กลัวอยู่ ให้ลูกก่อน